ช่วงนี้ไปยอมรับกันตรงๆเลยครับ ช่วงนี้ผมติดเกมนะครับ ก็เกมใหม่เข้ามา Arknights Endfield ประมาณสองอาทิตย์แล้ว ผมมีความคิดว่านั่งชิวๆต่อสายไฟเพลินๆนะครับ ก็เลยไปจัดตัวนี้มาครับ จอยของ Ajazz นะครับ นั่งนานๆมันปวดนะครับ ก็เลยไปจัดจอยมา นี่คือหน้าตาของตัวจอยนะครับ ของ Ajazz GP หนึ่งร้อย นะครับ ของเซตนะครับ เพราะว่าผมสั่งตัวเซตมาจะได้ตัวของฐานด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ได้ตัวของฐานชาร์จเนาะ โอเค Layout จะเหมือน Xbox สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็มีข้างหลังเมนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มีโหมด Bluetooth Wireless อ่า Bluetooth Wireless อ่า เอ็น เอส Nintendo Switch มีปุ่มมาโครสองอัน แล้วก็ปุ่มปรับระดับของไก trigger นะครับ อันนี้แบบอ่ากดแบบมีน้ำหนักครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกดแบบ trigger มีเสียงกิ๊ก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 นะครับเนี่ย ตัวจอยก็มี เสียงกิ๊กกิ๊กนะครับ โอเค อ่ะส่วนตัวฐานนะครับที่เขาแถมมาครับ ก็จะเป็นฐานเอ่อเป็นเป็นฐานชาร์จเป็น docker charge เนาะ ก็ ก็ชาร์จเอ่อชาร์จกับตัวจอยนะครับ ก็วางวางวางชาร์จได้เลยนะครับ ก็สามารถสั่งใช้งานได้ทันทีเอ่อที่สั่งใช้งานได้ทันที เพราะว่ามีตัว docker เอ่อไว้เสียบ กับแท่นชาร์จ แล้วก็เอาแท่นชาร์จสายสายของแท่นชาร์จเนี่ยไปชาร์จกับตัว พี ซี นะครับ ก็สามารถชาร์จไปในตัวแล้วก็เป็น wireless ไปในตัวได้เลยนะครับ ความเจ๋งอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็สมมุติกรณีที่อยากจะไปข้างนอก แล้วไม่อยากเอาตัวฐานฐานชาร์จไปนะครับ ก็เพียงแค่ดึงตัว docker มา เอ่อ docker มาใช้นะครับ แล้วก็เอาฐานไว้ที่บ้านก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ใช้ได้เลยเอ่อใช้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัว ตัวจอยเนี่ยจะให้แบตมาเป็น หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้ได้เอ่อยาวนานประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เอ่อชาร์จชาร์จทีก็ ก็ใช้ได้ยาวนานนะครับ ก็วางวางแล้วสามารถชาร์จชาร์จได้เลย แล้วก็เวลาหยิบมาปุ๊บก็ใช้งานได้ทันที เพราะว่าเสียบตัว docker ไป ไปไปแล้วนะครับ ก็เลยเป็นการหยิบจับใช้งาน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวเอ่อตัวตั้งหรือที่เก็บของ ของเอ่อของ ตัวจอยนะครับ เพราะว่าแท่นชาร์จเนี่ยสามารถเป็นที่วางจอยสวยๆ อีกอันหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ feeling การใช้นะครับ มันจะมีเสียงกดติ๊ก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 คลิกคลิกติ๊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 กเสียง ติ๊ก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 นะ ติ๊ก เนาะเสียงติ๊ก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  ติ๊ก ติ๊กเอามาเล่นมาเอามาเล่นเกมก็สนุกครับ แล้วก็นี่ฮะสอง มีสอง ปุ่ม macro สองสองปุ่มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดครับบลูทูธใช้ใช้ทั้ง iPhone Android iOS ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโหมดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ตัวเชื่อมต่อของตัวนี้ก็จะเป็นสามจุดอ่าเป็น Xbox เอ่อสามร้อยหกสิบ นะครับ ก็มันเป็นชื่อชื่อบลูทูธของตัว Ajazz ตัวนี้เนาะเออ นะครับ ปุ่มก็มี trigger อันนี้ก็ สำอ่า trigger นี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เอ่อไว้ยิงปืนนะครับ แล้วเกม เอฟ พี เอส อะไรอย่างงี้ก็ยิงแก๊ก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 ถ้าถ้าอยากปรับนะครับ ก็ปรับได้ครับนี่ปรับทางนี้อ่ามันก็จะกดลึก ได้ลึกขึ้นเห็นไหม อ่าแล้วถ้าไม่ปรับปุ๊บก็จะกดแก๊ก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 เนาะ แก๊กแก๊กไม่ลงเลยเนาะนี่ปรับได้สองข้างครับ ซ้ายขวานี่ โอเค ประมาณนี้ ปุ่ม macro ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ เอาไปใช้ได้ยาวๆครับ แล้วก็มีขามีมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ก็สบายไปอีกแบบ